เนาะ โอเค ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดพ่วงข้างที่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่ช่างอยู่นะครับระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้างโดยสาร VIP ขายของถาดเล็ก1ถาดด้านข้างเนาะเลือกที่จะเป็นติดกับยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีแดงนะครับตัวพ่วงสีดำแดงประตูเปิดแบบนี้นะครับด้านหลังเบาะพิงโค้งหัวเตียงนะครับ ตะกร้า ใต้หลังคาเราก็มีให้กระจกมอง หลังเราก็มีให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดู ถามว่าตรงเนี้ย ทำไมถึงไม่มีเบาะพิงหลังมีให้นะครับอันนี้ลูกค้าขอแบบที่ว่าไม่ขอถอดนะถอดได้ข้างเดียวนะเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้นะครับ มีเบาะพิงหลังให้ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับปุ๊บใส่เข้าไปก็จะเป็นพ่วงข้างโดยสาร VIP แล้วนะครับอีกหนึ่งกรณีที่ลูกค้าขอเพิ่มเติมนะครับคือตัวถาดขายของเนาะเดี๋ยวออกก่อนปุ๊บถอดออกก่อนเนาะ คือตัวนี้นะครับซึ่งลูกค้าจะเอาไปขายเป็นพวกขายผลไม้ลูกชิ้นทอดอะไรประมาณนี้นะครับก็สวมเข้าไป นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ใส่ไม่ยากแล้วครับ ประมาณนี้นะครับก็ ลูกค้าเลือกที่จะขอขายบนพ่วงบนตัวพ่วงนะครับตัวนี้จะสามารถวางตู้ ผลไม้ก็ได้ใส่เป็นพวก ถังแก๊สทอดนู่นนี่นั่นก็ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ อ่ะมาดูแม็กก่อนนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับต้องเป็นพ่วงข้างป้ายแดงอ่ะดูด้านหลังตัวนี้เป็นตะกร้าจัมโบ้นะครับ ตะกร้าจัมโบ้เลยนะครับตะกร้าจัมโบ้เนาะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ LED ด้านหลังให้นะครับ มาดูชุดติดตั้งของช่างตั้มเนาะนะครับติด แกรนด์ฟิลาโน่ป้ายแดงเลยนะฮะลูกค้าซื้อมารอเลยนะครับซื้อมารอป้ายแดงเลยนะครับชุดติดตั้งจะมี3จุดนะครับชุดหูจับ กันตกตรงที่คอแล้วก็ที่ขาตั้งนะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะ เหล็กจับกันตกตรงนี้เราก็มีให้นะครับฝั่งมอเตอร์ไซค์ ด้านหน้าเราก็มีให้ นะประมาณนี้เลย มา สรุปงานแล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ส่วนเรื่องราคานะครับเดี๋ยวช่างจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ กดเข้าไปดูใต้คอมเมนต์เดี๋ยวช่างจะลงให้ดูว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ดูให้จบนะครับดูให้จบก่อนเนาะเดี๋ยว ก็ตามนั้นแหละนะโอเคสุดท้ายท้ายสุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยหน้าเพจ Facebook หลักผู้ติดตามต้อง 129,000 กว่าคนนะครับ Facebook หลักนะ แล้วก็มี TikTok YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทย พ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับสุดท้ายท้ายสุดขอให้มีความสุข มีเงินใช้กับทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย